อ่าขอขออนุญาตถือภาพ ขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับขยับมาตรงกลางหน่อยได้ไหมครับ
ท้ายนี้ก็ขอกราบ
Five forever if you keep it tight.
ประธานสภามหาวิทยาลัยนะฮะท่านอธิการบดีท่านคณบดี ท่านบรรดาครูบาอาจารย์ ในมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี และก็บัณฑิตมหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิตทุกท่าน นะครับ ผมก็เป็นตำรวจเก่านะครับ มีอาชีพเป็นตำรวจโดยแท้เลยนะครับไม่ได้
ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
เดินตั้งแต่ข้างล่างเดี๋ยวจะเตรียม
ผ่านการศึกษาอบรม อย่างพวกเรามานะฮะ
แล้วทีนี้ทีนี้
นะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ
แล้วทีนี้จะจะพูดยังไงตั้งแต่แรกเลยใช่ไหม
บัณฑิต มหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิต
จะเสมือนจริงเลยนะคะ
ทุกท่านด้วยนะครับ ที่
ค่ะ ซ้อมกิตติมศักดิ์
ท่านได้สำเร็จการศึกษาอบรม
อืม
นะแล้วก็มาซ้อมกันในวันนี้นะครับ
ไม่รู้หนูไปบอกทีสิไป
นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ที่ท่านเคารพนับถือ จงดลบันดาลให้ท่าน ประสบแต่ความสุขความสำเร็จนะครับมีสุขภาพพลามัยแข็งแรง ครับขอบคุณครับ
ในโอกาสอันเป็นอุดมมงคลฤกษ์นี้ ดิฉันขออนุญาตกล่าวคำสดุดีเกียรติคุณผู้ทรงคุณวุฒิที่สภามหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีมีมติเป็นเอกฉันท์ให้ประสาทปริญญากิตติมศักดิ์โดยสังเขปดังนี้ ลำดับที่หนึ่ง พลตำรวจเอกศรีวรารังสิพรามณกุล ข้าราชการตำรวจผู้ทำคุณประโยชน์ให้แก่ชาติบ้านเมือง มีความเสียสละ มีความกล้าหาญ ในการทำงานเพื่อดำรงไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน โดยยึดหลักการของกฎหมายเป็นบรรทัดฐานที่สำคัญ เพื่อให้เกิดความยุติธรรมเท่าเทียม เป็นผู้ยึดมั่นในการทำงาน อันเป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานรักษาต่อยอดความมั่นคงผาสุกของแผ่นดิน เป็นแบบอย่างของการเป็นคนของพระราชา ควรแก่การยกย่องเป็นอย่างยิ่ง สภามหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีเห็นสมควรให้ได้รับปริญญารัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ เพื่อเป็นเกียรติประวัติสืบไป ดิฉันขออนุญาตเบิกผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับปริญญาบัตรกิตติมศักดิ์ตามลำดับดังนี้ ปริญญารัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ พลตำรวจเอกศรีวรารังสิพราหมณกุล
วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบสี่ นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังหอประชุมสิริวรปัญญามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีและมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับปริญญารัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ปริญญาบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ปริญญาสาธารณสุขศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์พร้อมกับมอบปริญญาบัตรแก่ดุษฎีบัณฑิตมหาบัณฑิตและบัณฑิตรวม สามพันยี่สิบสอง คน มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีเป็นสถาบันอุดมศึกษาที่อยู่ในกลุ่มพัฒนาชุมชนท้องถิ่นมีพื้นที่บริการวิชาการที่สำคัญทั้งในกรุงเทพมหานครและจังหวัดสมุทรปราการรวม สี่ร้อยหกสิบเก้า ชุมชนโดยสร้างความร่วมมือทางวิชาการกับสถาบันการศึกษาในต่างประเทศและมีการแลกเปลี่ยนทางวิชาการเพื่อพัฒนาการศึกษาสู่มาตรฐานสากล ซึ่งการบริหารจัดการมีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐประเภทสถาบันอุดมศึกษาได้เป็นอันดับที่หนึ่งจำนวนสี่ปีติดต่อกัน มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นมหาวิทยาลัยที่น้อมนำแนวทางการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเป็นมหาวิทยาลัยแห่งการเรียนรู้สำหรับคนทุกช่วงวัยที่มีนวัตกรรมส่งเสริมเศรษฐกิจและสังคมฐานรากบนความร่วมมือของหุ้นส่วนทางสังคมให้เกิดการพัฒนาอย่างสมดุลและยั่งยืน
ขอให้ท่านบอกเล่าถึงความรู้สึกและความภาคภูมิใจที่มีต่อปริญญารัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ในครั้งนี้ด้วยครับ
ก็ ก่อนอื่นก็ต้อง ขอเรียนว่านะรู้สึกดีใจ นะฮะแล้วก็ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะฮะ ที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีนะฮะ ทางท่านนายกสภา นะฮะท่านอธิการ
ครับ
นะท่านคณบดี คณาจารย์ แล้วก็ผู้เกี่ยวข้อง ทั้งหมดเนี่ยนะฮะที่ ที่ทำให้ผมได้มีวันนี้นะฮะ
ครับ
ได้ให้โอกาสผมรวบรวมผลการปฏิบัติผลการทำงาน เสนอ มหาวิทยาลัย ดำเนินการไปตามลำดับชั้นนะฮะ
ครับ
จนกระทั่งได้ มีโอกาสได้รับการพิจารณาแล้วก็ได้รับ วันนี้ได้ได้ได้รับเสื้อครุยเสื้อ รับรองวิทยาฐานะนะฮะก็ถือเป็นเกียรติกับตัวผม
ครับ
นะฮะและผมยืนยันกับทาง สภามหาวิทยาลัยนะฮะและก็มหาวิทยาลัย และคณาจารย์ทุกคนนะฮะว่า หลังจากได้รับ วิทยาฐานะไปแล้วจะไม่ทำให้ผิดหวังนะฮะ
ครับ
จะดูแลรับใช้ประเทศชาติบ้านเมืองและประชาชน ตามที่คณาจารย์ทั้งหลายกำชับไว้ครับ
ครับ ในสุดท้ายนี้นะครับอยากจะขอให้ท่านนะครับร่วมแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่สักหน่อยครับท่าน
ครับ ผมก็ อยากจะกล่าวกับบัณฑิตใหม่แบบนี้นะครับว่า ท่านก็จงภูมิใจเถิดสิ่งที่ท่านได้ ตากตำมานะฮะหรืออดทนขยันมาจนกระทั่งท่านได้จบ ปริญญานะฮะ คำว่าราชภัฏของท่านนี่ก็คือ ของพระราชา
ใช่ครับ
นะฮะ ของประเทศชาตินะครับ ก็ขอให้ท่าน รับใช้ประเทศชาติบ้านเมืองนะฮะ แล้วก็พี่น้องประชาชนนะฮะ ให้ได้สมความปรารถนาทุกคนและขอให้คุณพระจงคุ้มครองให้ท่านจงประสบแต่ความสุขความสำเร็จนะฮะจงมีสุขภาพแข็งแรง ครับ
สุดท้ายนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณพลตำรวจเอกศรีวรารังสีพรามณกุลรัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ขอกราบสวัสดีครับ